โอ้ โอ้โห ดิ้งดังดิ้งดังจังเลย โอ้
พี่ปารุด
นี่คือทอฝัน กำลังโดดที่ดงโดดที่ดงอยู่เนี่ยเอาโอ้โอ้โอ้ โอ้ ดูครับดูโอ้ เก่งมากเลยอ้าว
เจ็บไหม
ตั้งใจลงตั้งใจลง
ประตูหน่อย ประตูหน่อย
ไปโลดแล้ว ไปวันนี้จะไปไหน ฮึบ
อันนี้เนี่ย อันนี้มัน ประตู นี่พัก หน้าหารไหนเหรอ ทำไมคะ
โอเคเอา อืม เอา ฮึบโอ้
เย้ ทำได้แล้วค่ะ ไปนี้มันหยุดไป ไปให้หนูหาไม่เจอ
วันนี้จะไปเล่นอะไรคะ
ไปเล่นสนาม มาหนู
โอ้โห
นี่นะหนูแข็ง นี่นะไอ้หนูแข็งแรงกว่า
แข็งแรงมากเลย โอ้ดูได้สูงโอ้ โอ้ โดดได้ทุกอันเลยอ้าว เก่งเก่งเก่งอ่ะโอ้ย ตัวนี้มันสูงต้องกระโดด ขาลอยเลย เอาไปโน่น ไปสไลด์ไปสไลด์ เอา ฮึด โอ้
ดู หนู ดูหนู
โอ้โห โอ้ย เออ เฮ้ย เออ เอาเดี๋ยวทอฝัน นู่น
ห้ามเรา